ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Stardew Valley นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้เห็นในตัวผมมีหินเยอะๆแบบนี้ก็ ผมไม่ได้จะเอาไปลงเหมืองทะเลทรายนะ คือผมจะเอามาทำบัคเห็ดครับฟังดีนะครับบัคเห็ด ก็อย่างที่เห็นนะครับผมอยู่ที่ชั้นที่111นะครับแล้วก็จะมีพวกเห็ดอะไรอย่างนี้ตามพื้น ก็ ที่พกหินมาเพราะในกรณีที่ เราไม่ได้เจอมันในชั้นที่อยู่ใกล้ๆลิฟต์ครับเราก็ต้องใช้หินสร้างบันไดเพื่อความรวดเร็วนะครับแต่วันนี้ก็ผมโชคดีนะครับที่ได้เจอที่ชั้น111คือลงจากลิฟต์ปุ๊บก็ลงมาเจอได้เลย ผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้หินเลยนะก็ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า1วันเนี่ยจะได้เห็ด ไปขายเป็นเงินประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวสกิปเลยละกัน โอเค ก็มาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ได้เห็ดมาค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็แร่อีก เล็กน้อยก็ ผมจะไม่ ได้เก็บพวกทอง พวกทองแดงแล้วก็เหล็กมานะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ก็บางคนที่ไปก็ พกระเบิดไปด้วยนะครับ เผื่อบางทีเจอทองเป็นกองๆเงี้ย ก็เสียดายเหมือนกันนะ ไม่ได้พก ระเบิดไปก็ สำหรับคนที่มันไม่ได้เจอชั้นที่อยู่ใกล้ๆลิฟต์นะครับ มันก็จะ อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ เพราะว่าผมไปก็ ไม่ได้เริ่มตั้งแต่เช้านะ ก็ไปบ่ายๆ เอ้ย สายๆแล้ว ก็ได้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เนี่ยเห็ดม่วงดูครับ ได้ energy กับเลือดเยอะเนาะ สำหรับคนที่อยากได้อาหารฟรีๆไปกินตอนฟาร์มเหมืองทะเลทรายก็มาฟาร์มที่นี่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวจะขายให้ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ โอเค ขายเพชรไปแล้ว ก็เห็ดแดงนี่เยอะมากเลยนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปนอนนะครับ แล้วก็จะดูว่าวันนี้ได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอเค โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แล้วก็ดูแร่ เราเก็บแร่มาไม่เยอะเนาะ ก็ได้ประมาณเนี่ยรวมๆ ก็ 10,000 นะครับ แล้วก็นี่เห็ด โซโนเยียไม่เกี่ยวนะ ผมขายไป1อันตอนเช้าครับ ก็เนี่ยเห็ดแดงอย่างเดียวก็ประมาณ 26,000 67,000 เลยนะครับ ก็เห็ดม่วงถ้าคนไม่กินก็เอามาขายเนาะ ได้เท่าไหร่อะ สองเก้าสิบแปด 23 23,000 นะครับ โดยประมาณก็รวมแล้ววันนี้ก็ได้ไป 60,000 เนาะ ก็โอเคครับ สำหรับบัคนี้ก็สำหรับคนที่ ไม่ยังไปถึงทะเลทรายไม่ได้ ก็มาทำได้นะ หรือไม่ก็หน้าหนาวไม่มีอะไรทำก็ โอเคแวะมาทำได้ แต่ถ้าแบบไปเจอกันไกลๆพวกชั้น 114 อย่างเงี้ย มันก็ลงไปลำบากนิดนึง ต้องมีบันไดหน่อยนะ ก็โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกัน ก็ถ้าเกิดผมเจออะไรใหม่ๆใน Stardew Valley ก็จะเอามาแชร์ให้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม มาถึงตอนจบครับ ถ้าอยากรู้อะไรใหม่ๆก็กด Subscribe ไว้ได้นะ โอเคครับ บ๊ายบาย